ในเวลาที่
มาครับเพื่อนๆก็ลงทีมเหมือนเดิมนะเล่นเป็น M4 แพลตตินัม นะครับผมเพื่อนเล่นกับ FC เหมือนเดิมนะเอา ผมหลอนมายิงทีมตัวเองครับผมสงสัยว่าเขาจะมาเร็วนะผมเกิดช้ากว่าเพื่อน คอมผมโหลดช้ามากเลยเพื่อนก่อนจะมาได้แต่ละเกมนะเริ่มเกมเนี่ยจะเป็นตลอดเลย เอ้าทำไมโดดออกมาอย่างนี้มาอีกเพื่อน ออกมา ออกมาดี วิ่งมาวิ่งมา ยิงผมไม่ตายครับผมก็ตายเองนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคครับผมเก็บไป2ตัวนะผมวินแรกนะมา วินที่2เราจะ ลงไปหาเลยละกันนะผมเพื่อนมา เฮ้ยด้านหน้า ยิงกดจะโดนเอ้ยด้านหลังจะมาหลอยป่ะขอบใจมากเพื่อน เอาด้านหน้าก็มี เฮ้ยทีมผมเล่นดีมากเลยนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดูทรงแล้วฝั่งนั้นจะแพ้อยู่นะ แต่ละคนทีมผมเล่นโคตรดีกันเลย มาแอบกับเพื่อนกันหน่อยนะหลังส้มนะครับผม โอ้โหแสงมาแสดงว่าเขาจะมานะ คิดว่านะครับผมเพื่อนได้ยินเสียงแล้วด้านซ้าย เขายิงทีมผมอยู่นะ โอเคได้1ตัวครับผม เฮ้ยไม่ได้ว่ะเพื่อน โดนรัดโดนรัด โอเคครับผมชนะไปเห็นไหมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ทีมผมเล่นดีจัดเลยฟัง รอบนี้ครับผม ผ่านไป 4-0 แล้ว เหมือนจะมีด้านหน้าใช่ไหม โอเคพวกเฮ้ยมาแล้วหลังเข้ามาเพื่อนหลังมา โอ้โหยิงโดนขาเขาครับผมเพื่อน เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้ ด้านหน้าทีเดียวเพื่อนโอ้โหแต่งตัวเบามากเลย <laughs> ฟัง โดนนัดเดียวหลับเลยครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ย เฮ้ยกว่าจะเหวี่ยงกระสุนเข้าไปหาได้นะมาเร็วจัดเลยคนนี้ เฮ้ยด้านหน้า เขาวิ่งเข้าไปแล้วครับ วิ่งเข้าไปด้านนี้แล้วเมื่อกี้หายเลยทีนี้ มาวิ่งชนกันหน่อยครับผมเพื่อนด้านนี้แหละ โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตายหมดครับผม ฝั่งผมเล่นดีจัดครับผมแต่ละคนดูดิครับผมเพื่อน ชุด GD ชุด Go Stop ครับผมเต็มสูบเลยแต่ละคน โอกาสที่ฝั่งนั้นจะยิงตายก็ยากมากครับผมเพื่อนแต่ละคนแต่งตัวหนักจัดเลย ตามเพื่อนกันหน่อยครับผม เฮ้ยใครยิงทีมผมเมื่อกี้ โอเคเก็บหนึ่งครับผม เหมือนเขาจะอยู่เกิดนะเห็นเพื่อนโยนระเบิดไปใช่ไหมเนี่ย ดูฝั่งนี้แล้วกันนะผม ไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับผมเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่เกิด ใช่ไหมเนี่ย
ติดตั้ง
เฮ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเขาโยนระเบิดมาเมื่อกี้
เวลาเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผมเก็บ2นะ ยิงผมไม่ตายหรอกครับผมถึกจัดอยู่นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เลือดเหลือ 11ครับผมเพื่อน ฆ่า9ตาย2นะ ผมจะดูหน้าบันไดให้เพื่อน โยนระเบิดไปเล่นๆไปเผื่อมีคนแอบอยู่หน้า มุดตรงนี้ อีกสักลูกหน่อยละกัน วิ่งกลับมาเกิดกันหน่อยเห็นเกิดบอกว่ามีคนมาครับผมนี่ หลังกล่องที่เห็นโดดอยู่ โอ้โห โอเคได้1ตัวครับผม โอ้โห อุ้ยลม4นัดเลยเพื่อน โอเคกระสุนเหลือ9นัดยิงได้อยู่ ด้านหน้า2ตัวนะเห็นเมื่อกี้เขาโดดมา อาจจะไม่รอดแล้วเพื่อนโอ้โหเลือด24เอง ลอยหลังเพื่อนลอยหลังเก็บหนึ่งครับผมด้านอีกตัวหนึ่งเพื่อน มาสลับฝั่งแล้วครับผมเพื่อน จะบุกไปหาหน่อยละกันนะผมเพื่อนเอ้า เฮ้ยไม่เห็นผมจริงเลยเพื่อน บุกไปหาเลยครับผมเพื่อน หลังกล่องแอบเมื่อกี้ โอเคเก็บอีกหนึ่งครับผม โดนแสงโดนแสง เฮ้ย เอายิงผมไม่ตายก็คือตายเองนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อน มาครับผมเพื่อน ก็จะบุกไปเลย เดี๋ยวพิมพ์ทักทาย FC ก่อน ไปครับผมปาระเบิดไปให้หมดมือ โอ้ย โยนไม่เข้ารูเลยอะ ไปครับผมไปเลยแล้วกันครับผมเพื่อน โอเคเสียเหลี่ยมผมแน่นอนเหลี่ยมอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงใส่ลูกอยู่เมื่อกี้โอ้โหเยอะจัด คุยไม่ได้โอเคได้อยู่นะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงไป 16ตัวตาย3นะครับผมเพื่อนๆมาวินสุดท้ายเราจะจบเลย ไหมครับผม ผมบอกแล้วว่าฝั่งผมเล่นดีจัดนะแต่ละคน มันจะไม่มีนะ รอเวลาก่อนนะเพื่อนระเบิดมันเยอะ โดนระเบิดตายคือไม่ได้เล่นในนั่งเล่นเงาๆเลยนะเพื่อน เดี๋ยวรอระเบิดก่อนไปครับผมเดินหน้าเต็มกำลังเลยทีนี้ ตามหลังเพื่อนกันหน่อยเฮ้ยเพื่อนแบ่งหน่อยเพื่อนหมดแล้วจะยิงใครไหมเนี่ย ตัวเดียวขอตัวเดียวก็ได้เพื่อน เอ้ยได้อยู่ปิดเกมครับผมอ๋อประมาณนี้นะผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ